พระรูปที่เห็นอยู่นี้เป็นพระที่เดินทางมาจากอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีคาดว่าจะออกจากวัดในช่วงเช้าแล้วมาบิณฑบาตไกลจากวัดกว่าสามสิบกิโลเมตรสงสัยว่าแถวแถววัดคงจะไม่มีคนทำบุญกันเลยต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้ ดูเอาเถอะครับท่านนั่งรอผู้ใจบุญมาถวายปัจจัยในช่วงเช้าบริเวณหน้าโรงพยาบาลจุฬาถนนพระรามสี่ และพอสายๆหน่อยก็จะขยับไปนั่งอยู่ที่พัดพงถนนสีลม นั่งรอรับปัจจัยจนกระทั่งเกือบเก้าโมงกว่าๆ ที่เห็นตั้งอยู่เป็นถุงๆเนี่ยแค่พระรูปเดียวนะครับที่บิณฑบาตข้าวปลาอาหารข้าวหวานท่านจะแยกออกจากบาตรใส่ถุงไว้ส่วนปัจจัยเก็บไว้ในบาตรพอมีคนมาใส่บาตรท่านก็สวดไปนับเงินไปคนใส่บาตรก็ได้แต่นั่งก้มหน้าพนมมือรับพรจากพระ ส่วนเวลาก็ล่วงเลยมาแปดโมงกว่าเข้าไปแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับวัดกันง่ายๆเลย หลวงพี่ครับของเต็มบาตรเต็มย่ามแล้วกลับวัดเถอะครับหรือต้องยืนยืนนั่งนั่งกันจนตลาดวายก่อนใช่ไหมถึงจะกลับวัดได้มาไกลขนาดนี้ต้องเอาให้คุ้มละสิ ส่วนเรื่องที่จะฉันเช้าคิดว่าคงไม่ทันแล้วสำหรับพระรูปนี้คงต้องรอฉันเพลเลยทีเดียวเพราะท่านมาบิณฑบาตไกลเหลือเกิน ก็ไม่รู้ว่าหลวงพี่ไปอ่านคัมภีร์ผิดเล่มหรือเปล่าถึงได้บิณฑบาตมาราธอนได้ขนาดนี้ เคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หรือที่อีเมลอย่าทำทีวี แอท จีเมล ดอท คอม และที่ Facebook slash อย่าทำทีวี